เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะครับ เมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูที่พี่คิดชื่อเองนะครับผมวัตถุดิบของเรานะครับก็จะมีขนมปังนะครับวันนี้ใช้อยู่ด้วยกันหกแผ่นด้วยกันครับ จากนั้นนะครับก็จะมีมะม่วงนะครับสำหรับทำท็อปปิ้งนะครับที่เหลือจากการทำวุ้นมะม่วงก่อนหน้านี้นะครับผม ในส่วนของครีมเค้กนะครับวันนี้พี่จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมสำเร็จรูปนะครับผม ก็ซื้อมาจากแมคโครนะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากตีวิปปิ้งครีมเองนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังของพี่ได้นะครับที่พี่ใช้เครื่องปั่นนะครับในการตีนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาปอกมะม่วงก่อนเลยครับ เพื่อที่จะทำเป็นท็อปปิ้งนะครับ ในส่วนของมะม่วงนะครับเราก็ใช้มีดนะครับกรีดลงไปเลย สลับข้างกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาช้อนนะครับมาควั่นเนื้อออกเลยครับ อันนี้คือจะเอาไว้ในการทำเป็นท็อปปิ้งนะครับนี่เลยครบแล้วนะครับสามลูก จากนั้นนะครับพี่ก็จะเอากล่องนะครับผมมาวางนะครับ วันนี้พี่ก็จะเอาใบตองนะครับรองก่อนนะครับเป็นกล่องช็อกโกแลตนะครับที่เหลือนะครับผม เอามาใช้ประโยชน์ต่อนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้กล่องพลาสติกได้นะครับ และนำขนมปังของเราครับมาเรียงไว้เลยครับ สามารถทำเป็นของฝากได้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็เขย่าวิปปิ้งครีมของเรานะครับ บีบเขาลงไปเลยครับ ให้ครบเลยนะครับ ความหนานะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาเลยนะครับผมจะเอาแบบหนาสุดๆเป็น เซนสองเซนก็แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาไม้พายนะครับเกลี่ยเขานะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับพี่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับใช้ช้อนดีกว่านะครับจะง่ายกว่านะครับผม จากนั้นนะครับก็นำมะม่วงนะครับที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับมาโรยหน้านะครับแล้วก็กระจายเขาให้ทั่วนะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ผลไม้อย่างอื่นได้เลยอาจจะเป็นทุเรียน อาจจะเป็นสตรอเบอรี่อาจจะเป็นแก้วมังกรได้หมดเลยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผม ใครที่จะทานตอนสดๆก็ได้นะครับ เขาก็จะมีความนุ่มของวิปปิ้งครีมนะครับผมได้ความสดใหม่นะครับ น่าทานมากเลยนะครับ แต่ว่าพี่จะเอาเขาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ ในการแช่ตู้เย็นนะครับ ก็ปิดฝาสักเล็กน้อยนะครับผม เพื่อไม่ให้เขาช้ำจนเกินไปนะครับ นี่เลยหลังจากแช่ช่องฟิตนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆไม่เอาเข้าช่องฟิตก็ได้นะครับ เอาเข้าตู้เย็นธรรมดาก็ได้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เนื้อของวิปปิ้งครีมนะครับ ก็จะมีความแข็งตัวมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งโป๊กนะครับ นี่สังเกตดูเลยนะครับผม เขาก็จะมีความกรอบอยู่นะครับ จากนั้นก็เก็บใส่กล่องไว้กินในครั้งต่อไปได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะครับ